ถ้าใครเป็นสายชอบกินปิ้งย่างเกาหลีมีอาหารเกาหลีกินได้ไม่อั้นกับเขาไปนั่งฟังเพลงเคป๊อปแถมมีคนมาย่างให้ด้วยไม่ต้องย่างเองที่นี่เลยทุกคนกึมเดจีร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีจ๋าๆราคาบุฟเฟ่ก็คือ
ที่ พร้อม ป๊อป มา เป็น รัก
350 บาทใครอยากกินน้ำ
ถ้า
refill ไม่อั้นก็เพิ่มอีก 39 บาทจ้าราคา
ใน
350 บาทกินได้ 2 ชั่วโมงกินได้ทุกอย่างที่ทุกคนเห็นบนโต๊ะนี้เลย
และ ที่นี่
จะเป็นปิ้งย่างสไตล์เกาหลีเน้นไปทางหมูนะทุกคนที่เนี่ยก็จะมีให้เลือกหลากหลายเลยมีทั้งแบบหมักแบบไม่หมักแต่ถ้าให้แนะนำส่วนที่ป๊อปไปแล้วชอบกินเลยอาจจะชอบกินคอหมูทุกคนอร่อยที่นี่เขามีบริการย่างให้ด้วยนะ
ที่ หมุน โดย
ถ้าเราไม่อยากย่างก็เรียกพี่พนักงานมาย่างให้ได้เลยที่สำคัญเลยสงกรานต์นี้ที่ร้านเขาไม่หยุดด้วยใครอยากจะแวะมากินช่วงสงกรานต์ก็มาได้เลยนะที่ร้านนะมีเครื่องเคียงให้เลือกกินเยอะมากเลยทุกคนหยิบอันนู้นมาแก้มหยิบอันนี้มาแก้มก็คืออร่อยเฉพาะเครื่องเคียงตัวเนี้ยรสมากที่บอกไปเมื่อข้างต้นคลิปในราคานี้ก็คือรวมอาหารเกาหลีไว้แล้วด้วยไก่ทอดอันเนี้ย
และ ใคร และ หยิบอัน โดย และ หนัง
signature เลยนะ ใครมาต้องกินอร่อยมากจากเราจะกินหมูได้ไม่อั้นแล้วว่าอาหารเกาหลีก็คือสั่งได้ไม่อั้นเหมือนกันนะทุกคน
นอก ไม่ว่า
จะเป็นรามยอนต็อกโบกีซุปกิมจิอื่นๆอีกมากมายนี้อร่อยทุกคนจะเป็นพาจอนปูอัดรสชาติก็คือจะมีความนุ่มๆหอมๆน้ำจิ้มก็จะมีความเปรี้ยวนิดๆอันนี้ก็แนะนำทุกคนจะเป็นข้าวมันไข่ดองซีอิ๊วเกาหลีรสชาติจะมีความนัวๆดองที่ร้านก็มีนะ
และ อัน รส ส่วน ข้าว รส กุ้ง
แต่อันเนี้ยต้องสั่งเพิ่มไม่รวมในบุฟเฟ่ต์เด้อมาเลยจ้าทุกคนสงกรานต์ก็คือเข้ามากินได้นะร้านเขาไม่ปิด
มา